ปัจจุบัน โลกมีการเปลี่ยนแปลงไปอย่างรวดเร็วในทุกๆด้าน โดยเฉพาะทางด้านเทคโนโลยี พวกเราจึงต้องมีการเตรียมตัวเพื่อให้พร้อมกับโลกในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด แต่ในขณะเดียวกัน เราก็ต้องไม่ลืมรากเหง้าความเป็นมาของประวัติศาสตร์ชาติ และท้องถิ่นของตัวเอง ตลอดจนหน้าที่ของการเป็นพลเมืองที่ดีของสังคมและประเทศชาติ การมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม เพื่อรังสรรค์อนาคตที่ดีไว้ให้ลูกหลาน โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ตั้งอยู่เลขที่ แปดสิบสี่ หมู่ สี่ ตำบลเมืองฝ้าย อำเภอหนองหงส์ จังหวัดบุรีรัมย์ เปิดทำการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล สอง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่ สาม บริหารงานโดยผู้อำนวยการสาธิตพับพิมพ์ใส โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ได้ดำเนินการส่งเสริม พัฒนาการจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีดิจิตอล เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ เพื่อส่งเสริมให้ผู้เรียนเข้าใจวัฒนธรรม อันเป็นรากเหง้าที่ดีงาม มีความรักชาติ รักแผ่นดิน รู้หน้าที่ของการเป็นพลเมืองที่ดี มีสำนึกที่ดีต่อความเป็นชาติไทย รักและภาคภูมิใจในชาติและท้องถิ่นของตนเอง มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม และเรียนรู้อย่างมีความสุข โดยมีแนวทางการดำเนินงาน วัตถุประสงค์ และเป้าหมายการดำเนินงานดังนี้ แนวทางการดำเนินงาน หนึ่ง ศึกษาวิเคราะห์นโยบาย โครงการส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาบุรีรัมย์เขต สาม สอง แต่งตั้งคณะกรรมการรับผิดชอบโครงการ โดยการมีส่วนร่วมของทุกฝ่าย และกำหนดโครงการลงในแผนปฏิบัติการประจำปีของโรงเรียน สาม พัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา หลักสูตรกลุ่มสาระสังคมศึกษา ศาสนาและวัฒนธรรม หลักสูตรประวัติศาสตร์ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด บูรณาการกับกรอบหลักสูตรระดับท้องถิ่น ในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่ง ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม และบูรณาการในกิจกรรมหลัก หก กิจกรรมในระดับปฐมวัย สี่ ส่งเสริมให้ครูปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัยและหลากหลาย โดยการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รวมถึงเลือกใช้สื่อต่างๆ เช่น การ์ตูนแอนิเมชัน บอร์ดเกม คลิปวิดีโอ สารคดี เพื่อให้นักเรียนเกิดความสุขในการเรียนรู้ ต่อยอด แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง บูรณาการกับแหล่งเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมในท้องถิ่น ห้า ส่งเสริมให้ครูเข้าสู่การพัฒนาสมรรถนะครู ด้านการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ตลอดจนสร้างชุมชนแห่งการเรียนรู้เชิงวิชาชีพ พี แอล ซี รวมถึงสร้างนิเวศการเรียนรู้ที่ส่งเสริมการจัดการเรียนรู้ หก ส่งเสริมให้ครู นักเรียน ส่งนวัตกรรมผลงานเข้าประกวด และจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เช่น พี แอล ซี เอ เอ อาร์ จัดค่ายวิชาการ ค่ายคุณธรรม กิจกรรมวันสำคัญต่างๆ ทัศนศึกษาแหล่งเรียนรู้ทางประวัติศาสตร์ เจ็ด นิเทศติดตามการดำเนินงาน และรายงานผลการดำเนินงานตามโครงการให้ทุกฝ่ายที่เกี่ยวข้องทราบ วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อพัฒนาสมรรถนะครูผู้สอนในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ที่ส่งเสริมสมรรถนะและคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ตามหลักสูตร และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของผู้เรียน เน้นด้านความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และด้านสิ่งแวดล้อม มีจิตสำนึกในการฟื้นฟู อนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยวิธีการที่หลากหลาย โดยใช้กระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และเทคโนโลยีดิจิทัล สอง เพื่อให้นักเรียนได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะ และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ด้านความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้านสิ่งแวดล้อม การมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาม เพื่อให้โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ มีเทคนิค วิธีการจัดการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ มีการเผยแพร่ แลกเปลี่ยนเรียนรู้ เป้าหมาย หนึ่ง ครูผู้สอนสังคมศึกษาทุกคนได้รับการพัฒนาสมรรถนะในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ที่ส่งเสริมสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของผู้เรียน ที่เน้นด้านความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และด้านสิ่งแวดล้อม การมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และเทคโนโลยีดิจิทัลที่หลากหลาย สอง นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ ด้านความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้านสิ่งแวดล้อม การมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาม โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ และเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ เป็นที่ยอมรับของสาธารณชน การดำเนินงาน โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู ได้ดำเนินการจัดทำโครงการส่งเสริมการจัดการเรียนการสอน ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ผ่านกิจกรรมหลัก สาม กิจกรรมดังนี้ กิจกรรมที่ หนึ่ง ดำเนินงานจัดการเรียนการสอนประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ด้วยเทคโนโลยี และวิธีการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning โดยมีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง ครูผู้สอนศึกษาเทคนิคการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ประยุกต์ใช้หลักสูตร บูรณาการหลักสูตร นวัตกรรม เพื่อส่งเสริมการรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ สู่ห้องเรียนวิถีใหม่ ด้วยดิจิทัล สู่สังคมดีที่ยั่งยืน สอง วิเคราะห์คำอธิบายรายวิชา เพื่อจัดทำโครงสร้างรายวิชา และออกแบบหน่วยการเรียนรู้ที่สอดคล้องมาตรฐาน ตัวชี้วัด สาระการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ จัดกิจกรรมการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รวมถึงเลือกใช้สื่อต่างๆ เช่น การ์ตูนแอนิเมชัน บอร์ดเกม สื่อวิดีทัศน์ ชุดการศึกษา ให้นักเรียนได้คิด ลงมือปฏิบัติ สื่อสาร เห็นคุณค่า เพื่อให้นักเรียนเกิดความสุขในการเรียน ต่อยอด แสวงหาความรู้ด้วยตนเอง และสร้างเครื่องมือวัดผลประเมินผลตามสภาพจริง และวิธีการประเมินที่หลากหลาย สาม จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ภายในโรงเรียน และเข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ การถอดบทเรียน เกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัย และหลากหลาย ด้วยกระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning และเทคโนโลยีดิจิทัล สี่ รายงานผลการดำเนินงานต่อผู้อำนวยการสถานศึกษา และเผยแพร่ผลงานต่อสาธารณชนผู้เกี่ยวข้อง กิจกรรมที่ สอง จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถอดบทเรียน และคัดเลือกวิธีปฏิบัติที่ดี Best Practice มีแนวทางการดำเนินงานดังนี้ หนึ่ง จัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ให้กับผู้เรียน โดยจัดเวทีนำเสนอผลงานนักเรียน ประกวดผลงานนักเรียน จัดค่ายวิชาการ ค่ายรักสิ่งแวดล้อม ค่าย ทู บี ค่ายคุณธรรมประเพณีของดีเมืองฝ้าย สอง เข้าร่วมกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ถอดบทเรียนเกี่ยวกับการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ระดับโรงเรียน กลุ่มโรงเรียน และระดับเขตพื้นที่การศึกษา กิจกรรมที่ สาม นิเทศกำกับติดตาม แต่งตั้งคณะกรรมการนิเทศติดตามการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนการสอน ด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ผลการดำเนินงาน โครงการส่งเสริมพัฒนาการจัดการเรียนการสอนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ หนึ่ง ครูผู้สอนสังคมศึกษา ได้ปรับกระบวนการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัย และหลากหลาย โดยใช้กระบวนการจัดการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รวมถึงเลือกใช้สื่อต่างๆ เช่น การ์ตูนแอนิเมชัน บอร์ดเกม สื่อวิดีทัศน์ ชุดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์เสมือนจริง ชุดการศึกษาเพื่อสร้างความเป็นพลเมือง ในการจัดการเรียนรู้ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ที่ส่งเสริมสมรรถนะ และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ตามหลักสูตร และทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ของผู้เรียน ที่เน้นด้านความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ และด้านสิ่งแวดล้อม การมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ทำให้ผู้เรียนเรียนรู้อย่างมีความสุข และสามารถต่อยอดแสวงหาองค์ความรู้ด้วยตนเองได้ สอง นักเรียนทุกคนได้รับการพัฒนาให้มีสมรรถนะและทักษะการเรียนรู้ในศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด มีคุณลักษณะที่พึงประสงค์ด้านความรักชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ด้านสิ่งแวดล้อม การมีจิตสำนึกในการอนุรักษ์ฟื้นฟูทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม สาม โรงเรียนบ้านหนองย่างหมู มีวิธีการปฏิบัติที่เป็นเลิศในการจัดการเรียนรู้ โดยใช้วิธีการทางประวัติศาสตร์ และเทคนิควิธีการจัดการเรียนรู้ สื่อ นวัตกรรม ประวัติศาสตร์ หน้าที่พลเมือง ศีลธรรม ประชาธิปไตย และภูมิศาสตร์ ที่เป็นที่ยอมรับของสาธารณชน สี่ โรงเรียนมีห้องเรียนรู้ประวัติศาสตร์ ห้า โรงเรียน นักเรียน และครูผู้สอนได้รับรางวัลในการเข้าร่วมประกวด และแลกเปลี่ยนเรียนรู้ในระดับต่างๆ ปัจจัยความสำเร็จ ผู้บริหารให้ความสำคัญในการขับเคลื่อน นำนโยบายสู่การปฏิบัติ ส่งเสริมสนับสนุนการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน การจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ และนิเทศติดตามให้คำแนะนำช่วยเหลือในด้านต่างๆ ครูผู้สอนมีการพัฒนาการจัดการเรียนรู้ให้ทันสมัย และหลากหลาย โดยใช้กระบวนการเรียนรู้เชิงรุก Active Learning รวมถึงเลือกใช้สื่อเทคโนโลยีดิจิทัลมากขึ้น เช่น การใช้สื่อจากคลังสื่อประวัติศาสตร์ของสพท สื่อจากวีดิทัศน์ การ์ตูนแอนิเมชัน บอร์ดเกม ชุดการเรียนรู้ และเน้นใช้แหล่งเรียนรู้ในท้องถิ่น วัดผล ประเมินผลตามสภาพจริง ด้วยวิธีการอันหลากหลาย นักเรียนได้ลงมือปฏิบัติ ทำให้นักเรียนมีความสุขในการเรียนรู้ ต่อยอดและแสวงหาความรู้ด้วยตนเอง นักเรียนให้ความสำคัญ ให้ความร่วมมือ มีส่วนร่วมในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอน ลงมือปฏิบัติอย่างตั้งใจ นำองค์ความรู้ที่ได้ไปร่วมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ กล้าคิด กล้าแสดงออก มีบทบาทความเป็นผู้นำและผู้ตามที่ดี ผู้ปกครอง ชุมชน และหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ส่งเสริมสนับสนุนการจัดการศึกษา การเผยแพร่ การยอมรับ โรงเรียนมีการเผยแพร่ผลการดำเนินงาน โดยการจัดกิจกรรมแลกเปลี่ยนเรียนรู้ ทั้งภายในและภายนอกสถานศึกษา ในรูปแบบของการจัดนิทรรศการ การจัดค่าย และเผยแพร่ผ่านเพจโรงเรียน วารสารประชาสัมพันธ์ จากผลการดำเนินงาน ส่งผลให้โรงเรียน ผู้บริหาร ครู และนักเรียน ได้รับการยอมรับ และได้รับเกียรติบัตรยกย่องเชิดชูเกียรติในด้านต่างๆ